ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักทำความเข้าใจในเบื้องต้นนะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะรอคอยนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในนโยบายที่มีการออกอาที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะประกาศแล้วก็ผลักดันเป็นลำดับแรกๆสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแต่ทีนี้ค่ะในหลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะยังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยคือเข้าข่ายไหมที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทก้อนนี้ด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะจะเริ่มใช้ยังไงใช้ได้เมื่อไหร่ซื้ออะไรได้บ้างวันนี้ค่ะเรามาทำความรู้จักสำหรับเงินดิจิทัลเป็นการเบื้องต้นกันค่ะ โดยสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะคะเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลซึ่งนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ตั้งเป้าในการแจกเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล โดยมีระบบบล็อกเชนที่มีความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้อยู่เบื้องหลังทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนและกระตุ้นเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งคนไทยทุกคนนะคะย้ำเลยว่าคนไทยทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปและมีบัตรประชาชนเลข สิบสาม หลักจะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนี้ค่ะ และประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นคนพิการและคนชราก็จะได้รับเต็มจำนวนโดยไม่โดนหักลดด้วยค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะคาดว่าปัจจุบันมีคนทั่วประเทศเลยค่ะที่เข้าข่ายได้รับเงินจำนวนนี้อยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบ ล้านคนนะคะ โดยทั้งนี้สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในการจับจ่ายซื้อสินค้าต่างๆได้จำเป็นต่อการดำรงชีวิตสินค้าอื่นๆก็คือพวกอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำมาหากินนะคะใช้ได้ในร้านค้าที่มีรัศมี สี่ กิโลเมตรจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านหรือในกรณีที่บ้านอยู่ในพื้นที่ห่างไกลรัศมีเนี่ยก็อาจจะขยายเพิ่มเป็น ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขได้นะคะก็อย่างเช่นพวกยาเสพติดพวกการพนันอย่างนี้เป็นต้นค่ะ โดยเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะท่านผู้ชมจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้รวมไปถึงไม่สามารถแลกหรือเบิกถอนเป็นเงินสดได้เช่นกันการใช้จ่ายเนี่ยก็จะสามารถทำผ่านร้านค้าที่ลงทะเบียนรับชำระดิจิทัลไว้เท่านั้นนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่มีแอปพลิเคชันก็สามารถใช้บัตรประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัวในการชำระได้ก็จะใช้ในลักษณะคล้ายๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันค่ะ